ทำการ recheck คอนะครับ 1 recheck คอ แล้วก็เช็คไปที่ nut saddle นะครับ ความสูง action ตอนนี้ตั้งสายแล้วนะครับ เสียงดีนะครับกีตาร์ตัวนี้ เสียง ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ reset นะครับ 0.085 นะครับ reset ใหม่ นี่ก็ 0.06 นะครับ 0.06 0.065 นะครับ กลับคืนสู่ เป็น action เดิมนะครับ action เดิมเคยเซตกับทาง shop ไปยังไง ตอนนี้ทาง shop ทำการ เรียกค่านั้นคืนให้นะครับ recall ค่าเดิมคืนกลับมาเลย อากาศนะครับมันจะมีผลกับตัวสภาวะ คอแล้วก็ลำตัวกีตาร์นะครับ ก็พิเศษหน่อยก็คือทราบข้อมูลว่ากีตาร์ตัวนี้ทางพี่เจ้าของหย่อนสายไปด้วยนะครับ หน้าร้อนอากาศร้อนจัดไม้เขาเลยงงนะครับ นี่ครับตอนนี้ทาง shop จัดการให้เรียบร้อยนะครับ กลับคืน